Who's next? Oh my God. Sabretooth. Ready to die. Wait, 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 wait! Time! You look ridiculous. People have waited decades for this fight. It's not gonna be easy. Baby knife, you shoot the double, you take him down. Side control, then full mount, and you ground and pound till he makes no sound because he's dead. Shut the fuck up. Oh my God. Okay, good luck. I'm a huge fan.
ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้มีสปอยแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะ ระบายอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างหลังดูแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับดังนั้นถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูหนังก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยหรือถ้าคุณคิดว่าช่างแม่งสปอยก็สปอยไม่สนยังไงก็ไม่เสียอรรถรสในการดูก็แล้วแต่คุณนะครับ <laughs> โอเค Deadpool and Wolverine นะครับเข้าฉายวันนี้เป็นวันแรก หนัง MCU เรื่องแรกและเรื่องเดียวในปี 2024 นี้เลยนะครับยืนอยู่เรื่องเดียวเลยและก็ไม่ใช่ MCU ที่แบบว่าเป็น original ด้วยเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าเป็นหนังจากค่าย Fox ที่เพิ่งได้ลิขสิทธิ์มาอยู่กับ Disney นะครับซึ่งก็คือในจักรวาล MCU นั่นแหละต้องบอกเลยว่าผมคิดถูกสุดๆที่ไปไล่ย้อนดูหนัง X-Men มาทุกภาคแล้วก็ Deadpool ภาค 1 2 ก็ไปย้อนดูใหม่ที่จริงอ่ะไม่ใช่ว่าผมเพิ่งไปย้อนดูมานะ ผมอ่ะดูพวกนี้ตั้งแต่เด็กแล้วแหละแต่ก็คือเด็กไงมันก็ ดูเอาสนุกอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันไม่ได้รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นแล้วก็ลืมบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่ได้รู้เนื้อหาของภาพยนตร์จริงๆอ่ะเราก็ดูแบบเด็กอ่ะผมก็เลยไปย้อนดูมาใหม่เร็วๆนี้เองคือช่วงนี้แหละก่อนหนังฉายไม่นานผมก็ไปไล่ดูมาหมดเลย X-Men ตั้งแต่ปี 2000 นะ X-Men ภาคแรกอ่ะทำให้อินสุดๆกับหนังเรื่องนี้ตอนแรกอ่ะผมไม่ได้คิดจะไปย้อนดูนะผมคิดว่าช่างแม่งก็ไปดูแบบนี้แหละจำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นดูไปด้วยความรู้ที่มีอยู่ <laughs> แล้วก็ จัดเลยแต่ว่าพอได้ดูตัวหนังแล้วนี่ ทำให้รู้เลยว่าคิดถูกสุดๆจริงๆที่ไปไล่ย้อนดูมาใหม่โอ้โหเพราะว่า ถ้าหากว่าไม่ดูนะ ถามว่าเข้าใจไหมมันเข้าใจนะถ้าคนที่ไม่ได้ดูหนังพวกนี้มามันไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอยู่แล้วเพราะว่าเนื้อเรื่องมันอยู่ในตัวของมันเองมันเข้าใจได้ง่ายอยู่แล้ว ไม่ได้มีซับซ้อนมากมาย แต่ว่าในพวกสิ่งเหล่านี้ที่เราต้องดูหนังก่อนๆมามันจะเป็นแค่ Easter egg เป็นแบบเป็นเพิ่มความฟินเฉยๆอ่ะมัน ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเรื่องแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึก ฟินแบบสุดๆคือถ้าไม่ดูเรื่องพวกนั้นมาก่อนอย่างเงี้ยมันจะไม่มีความฟินก็จะอาจจะสนุกไปกับหนัง ได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่นิดหน่อยก็หนังก็สนุกแหละแต่ว่า อันเนี้ยมันช่วยได้มากจริงๆ ผมบอกอย่างนี้เลยดีกว่านะ Deadpool and Wolverine เนี่ย ผมให้อารมณ์คล้ายๆกับ Spider-Man No Way Home เลย ถ้าส่วนตัวเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นเลยอะ่ะก็คือเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนบทก็ไม่ได้แบบ มีอะไรยิ่งใหญ่อลังการมากแต่เป็นขาย service แฟนๆฮีโร่อย่างเดียวเลย อย่างอันนั้นก็ service แฟน Spider-Man เลยใช่ไหม No Way Home อย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบ โห service แฟน X-Men ผมก็ไปดูมาในโรง IMAX ด้วยนะอันนี้โปสเตอร์อีกเช่นเคย ไม่รู้จะไปแปะตรงไหนเนี่ยโปสเตอร์เต็มไปหมดแล้วตอนนี้เพราะว่าหลังๆเนี่ยถ้าใครติดตามช่องเรามาก็จะเห็นนะว่าผม ดูโรง IMAX เยอะมาก อันนี้เป็นโปสเตอร์ของ IMAX นะครับอย่างที่เห็นเลยนี่แหละ Deadpool กับ Wolverine ถือว่าสวยนะแล้วก็ได้โปสการ์ดเช่นกันไม่ได้มีแค่โปสเตอร์อย่างเดียวโปสการ์ดใบเล็กเนี่ยโปสการ์ดนี่ก็ไม่มีที่เก็บแล้วเต็มกระเป๋าตังค์แล้ว <laughs> แล้วก็มีเฮนรี่คาวิลด้วยนะมา ปรากฏ เล่นเป็นโลแกนนะครับในจักรวาลหนึ่งแต่ว่าออกแป๊บเดียวมากนะแค่โผล่มา ไม่ได้พูดสักคำด้วยมั้งรู้สึกว่าแค่โผล่มาให้เห็นหน้าหล่อๆแล้วก็ ต่อย Deadpool กระเด็นไปแค่นี้แล้วก็มี Deadpool หรือบูลินคนตัวเตี้ย มีคนที่สู้กับฮักผมนึกว่าจะได้เห็นฮักมากกว่านี้นะ คือผมรู้มาก่อนหน้านี้แล้วว่ามีฮักอะแต่ว่าไม่คิดว่าจะโผล่มาน้อยแค่นี้เอาจริงอะแทบไม่เรียกว่าไม่ได้โผล่เลยดีกว่านะโผล่มาแค่เป็นเงาใน มีดอะในเงาในดาบของ Deadpool อะแค่นั้นกำลังสู้กับวูล์ฟเวอรีนในจักรวาลนั้นอยู่สุดท้ายก็ Deadpool ก็มาเจอวูล์ฟเวอรีนในจักรวาลหนึ่งที่เป็นวูล์ฟเวอรีนที่ห่วยที่สุดที่ไม่ได้เรื่องที่สุดแล้วก็ ทำลายโลกของเขาพังนะครับอย่างที่ในตัวอย่างก็เปิดเผยมาแล้วแหละในส่วนนี้เนาะ
Hi, Peanut. I'm gonna need you to come with me right now.
Why would I go with you?
I could tell you have a sort of don't get too close, I'll only break your heart vibe going here.
แล้วก็ไปเจอตัวละครมากมายเลยเนี่ยแหละในนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนของ Marvel เนี่ย ฟินสุดๆเลยแล้วก็ไม่ใช่แฟน Marvel ที่แบบเป็นแฟน MCU ด้วยนะต้องเป็นแฟน Marvel ที่เป็นแฟน Marvel จริงๆแบบเป็นแฟน Marvel ทุกเรื่องทุกค่ายเลยแบบ เป็นแฟนของ Fox อะเรื่องนี้มันจะเป็นคนที่ต้องดูหนังของ Fox เป็นหลักอะถึงจะฟินแบบ ฟินสุดๆถ้าเป็น Easter egg จาก MCU อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะถือว่าน้อยมากถ้าใครเป็นแฟนเฉพาะ MCU อย่างเงี้ยอาจจะดูเรื่องนี้แล้วก็เฉยๆไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่คนแรกที่โผล่มาเลยอันเนี้ยเป็นคนที่ผมว้าวที่สุดเลยผมต้องบอกงี้เพราะว่าคนเนี้ยผมไม่รู้มาก่อนว่าจะมาแล้วก็ไม่ได้คาดคิดด้วยคริสอีแวนนะครับคนที่รับบทเป็นกัปตันอเมริกาแต่ไม่ได้ โผล่มาเป็นกัปตันอเมริกานะโผล่มาเนี่ยมาเป็นจอห์นนี่สตอร์มก็คือHuman Torch อะที่เป็นสมาชิกใน Fantastic Four มนุษย์ไฟนั่นแหละมนุษย์เพลิงที่อยู่ใน หนัง Fantastic Four ฉบับ แรกเลยแล้วแต่ว่ามันปั่นตรงที่ Deadpool อ่ะก็พอเห็นคริสอีแวนปุ๊บก็นึกว่าคนเนี้ยคือกัปตันอเมริกาแต่ที่ไหนได้คนนี้ไม่ใช่สตีฟโรเจอร์กัปตันอเมริกานะครับแต่คนนี้คือ Human Torch หรือจอห์นนี่สตอร์ม ซึ่งโหโผล่มาแป๊บเดียวมากแล้วก็ แม่เอามาฆ่าแบบอนาถมากเลยนะครับตกใจเลยอ่ะ ผม ไม่คิดว่าจะโอ้โหเอามายำฆ่าโหดขนาดนี้โดนคาสซันดราโนวาถลกหนังไปโอ้โห ถือว่าปั่นสุดๆนะสำหรับเรื่อง จอห์นนี่สตอร์มเนี่ยหรือว่าคริสอีแวนแล้วก็ไพโลเนี่ยตัวละครจาก X-Men ภาค2แล้วก็3เนาะที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่ควบคุมไฟได้คนเนี้ย ทุกคนก็เห็นในตัวอย่างแล้วแหละผมก็คิดว่าจะแบบออกมาเป็นตัวประกอบเฉยๆอย่างเงี้ยแค่แบบมา service แฟนๆอย่างเงี้ยแต่ไปมา เอ้ยถือว่าก็นับว่ามีบทสำคัญนะนับว่าเป็นคนที่มีบท หลักมีบทเด่นอยู่คนหนึ่งเลยในเรื่องก็ว่าได้มีบทกว่าที่คิดถือว่ามากกว่าตัวละครคนอื่นๆใน X-Men นะเพราะว่าตัวละครใน X-Men เนี่ยพวกเหล่าร้ายใน X-Men จากภาค original ทั้งหลายเนี่ยมาเป็นตัวประกอบกันซะมากกว่านะไออาเซเซลเนี่ยไอตัวแดงๆที่ warp ไปนู่นไปนี่ได้อย่างเงี้ยไอนี่ก็ ไม่ได้มีบทพูดอะไรเลยนะก็ออกมา แหมให้เราแบบ แต่ก็ออกมาหลายฉากแล้วนะให้เราฟินๆให้เราดูแล้วเพลินตาดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี เยอะเลยนะครับเซเบอร์ทูธก็มาแต่ว่า โอ้โหอันนี้ปั่นสุดๆเลย แม่ในตัวอย่างเราก็เห็นแล้วเนาะเตรียมจะบวกกับโลแกนก็อุตส่าห์นึกว่าจะได้ดูไฟกันสักนิด สุดท้ายแม่งหักมุมตัดทีเดียวคอขาดเลยโอ้โห ผมลืมบอกไปนะนี่ ผมไว้เคราแบบบูบูลีนนะเพราะว่าช่วงนี้เองกำลังอิน X-Men อย่างที่บอก ไม่ได้ไว้อะผมเรียกว่าไงผมกันอะกันให้มันแบบโกนตรงกลางมาอย่างเงี้ยแล้วทำให้มันเป็นแหลมๆแต่เพียงแค่ว่านี่มันยังยาวไม่พอเดี๋ยวรอยาวกว่านี้ก่อนก็น่าจะไม่รู้ในกล้องมันเห็นป่ะกล้องนี้มันไม่ค่อยพูดตรงๆคือกล้องนี้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ละ <laughs> แต่ว่าถ้าเรื่องจริงหรือส่องในกระจกเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่านี้นะนี่แม่งไม่ค่อยเห็นเลยพวกหนวดเขาอะถ้ามันไม่ยาวจริงๆโอเคมาเข้าเรื่องต่อ <laughs> แล้วต่อมาก็มี X-23 อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วในตัวอย่างเนาะผมก็เพิ่งทำ react ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานักแสดงคนเดิมนะครับโตแล้วมามีบทเยอะอยู่ แต่ ไม่ได้เล่าแฮะว่าทำไมถูกเผามา The Void ได้ยังไง อันนี้ก็งงเหมือนกันนะว่าไปทำอะไรผิด เส้นเวลา แล้วก็มีเบรดมีอิเล็กต้าแล้วก็แกมบิดนะครับโผล่ออกมาด้วยเป็นตัวเวอร์ชันเก่าๆทั้งนั้นเลยแต่แกมบิดนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ต้องบอกเลยว่าพวกนี้ผมไม่เคยดูเลยนะ <laughs> ถ้า แฟนๆที่แบบว่าดูหมดนี่ยิ่งฟินไปกับผมเลยผมมาร่วมทีมกับ Deadpool Wolverine แล้วก็ X-23 นะแล้วก็ไปโจมตี กองทัพของคาสซันดราโนวากันโอ้โหฉากนี้มันมากเลยสุดๆเลยแล้วก็มีพูดถึง ใครอะมี Quicksilver มี Daredevil ก็ใครไม่รู้นะมันมีพูดถึงอยู่แต่บอกว่าเห็นบอกตัวละครเหล่านี้ตายหมดแล้วนะ <laughs> แต่ว่าแค่มีพูดถึงเฉยแล้วก็มีแมกนิโต้ด้วยแมกนิโต้ก็ตายแล้วเหมือนกันนะแต่ไม่รู้แมกนิโต้คนไหนนะอยากรู้อะแมกนิโต้ตอนหนุ่มหรือตอนแก่โหเสียดายนะน่าจะเอาแมกนิโต้ด้วยเพราะว่าแมกนิโต้นี่เป็นหนึ่งตัวละคร X-Men ที่ผมชอบมากๆเลยนะ แล้วผมก็เอาจริงนะอันนี้ผมพูดตรงเลยผมอะอยู่ข้างแมกนิโต้เลย ถ้าหากว่า แม่งเป็นเรื่องจริงแล้วมีมนุษย์กลายพันธุ์จริงแล้วผมเป็นมนุษย์กลายพันธุ์อะผมอยู่ข้างแมกนิโต้เอาจริงๆผมเห็นด้วยกับความคิดแมกนิโต้นะ <laughs> ก็เสียดายที่ไม่ได้มาออกนะครับแค่กล่าวถึงเฉย
Go fuck yourself.
ๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ เกรียนแล้วก็ฮาได้ทั้งเรื่องจริงๆคือมีฉากให้ขำให้ตลกได้ ทั้งเรื่องเลยนะครับ
Everybody knows.
แล้วก็ฉากแอคชั่นก็มันด้วยความที่เป็นเรท R เนาะก็มีเลือดสาดมีอะไรเงี้ยโอ้โหก็แบบจัดเต็มเลยนะก็มันมากบวกกับเพลงประกอบนี่แม่งสุดๆนะแล้ว ดูในโรง IMAX เนี่ยเสียงมันกระหึ่มแบบว่าดังลั่นมากแบบเพลงประกอบมาตอนฉากแอคชั่นฉากบู๊ฉากสู้แบบโอ้โหเร้าใจสุดๆเลยนะคือแบบเอาจริงค่อนข้างดีอ่ะดีหลายอย่างมากและยิ่งฉากไคลแม็กซ์เนี่ยตอนสุดท้ายที่ โลแกนกับ Deadpool เนี่ยจับมือกัน แบบเพื่อไปหยุดทำลายไอ้เครื่องเรียกว่าไงเครื่องทำลายเส้นเวลาเรียกอย่างนี้เลยกันนะภาษาบ้านๆแล้วกันผมจำไม่ได้ละตอนคาสซานดราโนวากำลังจะถล่มทำลายทุกอย่างให้พังหมดนะเหลือไว้แค่ The Void เนี่ยก็สองคนนี้มาหยุดยั้งกันแล้วก็โหเป็นการประสานเป็นการช่วยเหลือกันที่แบบว่าถือว่าน่าประทับใจอยู่พอสมควรนะครับ
Let's fucking go.
แหมตอนแรกก็นึกว่าใครคนใดคนหนึ่งต้องตายซะแล้วนะแต่ผมก็ไม่คิดว่าตายหรอกเพราะว่าผมก็รู้อยู่แล้วว่า ทั้ง Deadpool ทั้ง Wolverine เนี่ยต้องไปออกใน Avengers ภาค 6 ก็คือ Secret War นั่นแหละยังไง Hugh Jackman ก็ยังได้รับบท Wolverine ไปอีก อย่างน้อยก็ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องสุดท้ายนะครับแต่กลับมาครั้งนี้นะก็น่าจะใช้คนนี้แหละมาเป็นตัวแปรที่เข้าไปรวมในจักรวาล MCU เลยรวมถึง Deadpool ด้วยเพราะงั้นก็เลยคิดว่าไม่น่ามีใครตายอยู่แล้วสุดท้ายก็เข้าไปเสียสละกันด้วยกันทั้งคู่แล้วก็รอดมาได้นะครับเพราะว่ารวมพลังกัน <laughs> มันก็เหมือนกับ ช่วยๆกันแบ่งแล้วไงแบ่ง damage อ่ะก็เลยแบบทำให้รอดมาได้นะก็ถือว่าไม่ได้ ผิดคาดไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้น แล้วก็ แค่นี้ก็ประมาณนี้นี่ก็คงจะเป็นเรื่องทั้งหมดที่ผมอยากจะมาพูดคุยในวันนี้นะครับหลังจากที่ ไปดูมาโดยรวมถือว่าประทับใจมากแล้วก็ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่1ของปีนี้แล้ว <laughs> แซง Inside Out ก่อนอันนี้จะเป็น Inside Out นะที่ผม ที่1ในใจในปี 2024 ตอนนี้ก็ให้เป็น Deadpool and Wolverine แน่นอนนะครับแต่ว่าตอนแรกนะแหม คาดหวังไว้เลยว่าอยากจะให้10 10 เต็ม 10เลยอะ ผมมาให้10 เต็ม 10ยากมากนะถ้าใครดูช่องมาตลอดเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆอะจะเห็นเลยว่าผมไม่ค่อยมี10 เต็ม 10อะผมมากสุดก็จะ 9.5 ซึ่งอันเนี้ยนึกว่าจะได้10 เต็ม 10แล้วแต่ว่าไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าผม ไม่ได้สมหวังขนาดนั้น แต่ถามว่ามันยิ่งใหญ่มันอลังการมัน service แฟน X-Men ไหม ก็ดีแหละแล้วผมยิ่งไปย้อนดูมาด้วยใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปอะมันเลยทำให้ผมยิ่งฟิน แต่ ด้วยความที่บางทีผมอาจจะ รู้มากไปหน่อยต้องใช้คำนี้นะ ตัวอย่างคลิป อะไรอย่างเงี้ยแต่ทาง Official ด้วยนะไม่ใช่รู้ spoil อะไรนะที่มันในเรื่องหลุดอะไรอย่างนั้นนะ ผมก็ดูจาก Official นั้นนะมันอาจจะเปิดออกมามากเกินไปนี่แหละข้อเสียผมไม่ค่อยชอบมันเลยอาจจะทำให้เราได้เห็นอะไรมากเกินไปแล้วถ้าหากว่าผมไม่ได้เห็นตัวอย่าง หรือคลิปโปรโมทเยอะขนาดเนี้ยผมคิดว่า มีโอกาสที่ผมจะให้10 เต็ม 10แต่นี่ด้วยความที่พอผมเห็นมากเกินไปแล้วผมไปหวังว่า ไอ้ที่เห็นในตัวอย่างพวกเนี้ยมันแค่จิ๊บๆผมหวังว่ามันจะมีอะไรมากกว่านั้นแต่มันก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกสิ่งที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งที่ไม่รู้เลยเอาจริงมีแค่ที่คริสอีแวนที่รับบทเป็น Human Torch เนี่ยมาโผล่อันนั้นเลยคือผมอึ้งแตกเลยจริงๆมีแค่นั้น อย่างอื่นก็มีเซอร์ไพรส์มีว้าวแหละแต่ว่าบางทีมันก็มีความที่รู้ๆอยู่แล้วบ้างเนาะตัวอย่างมันเผยหมดอ่ะ ก็เลย ผิดหวังตรงนี้เพราะว่าคาดหวังมากเกินไปต้องบอกอย่างนี้ถ้าหากว่าไม่มีความคาดหวังแล้วก็ไม่มีความรู้มาก่อนหน้านี้ แม่งผมน่าจะให้ได้มากกว่านี้นะ10 เต็ม 10แน่นอนแต่ อันนี้เอาไปแค่ 9.5 เต็ม 10 แล้วกันนะครับ เพราะว่า <laughs> ผิดหวังไปหน่อยนิดนึงเพราะว่าคาดหวังเยอะเกินต้องบอกอย่างนี้ออกตัวอย่างนี้เลยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีอะไรแต่ผมรู้ตัวแหละว่าผมคาดหวังมากเกินไปแต่ 9.5 นี่ก็ถือว่าเยอะนะเยอะมากๆเลยเนี่ยก็ขอเลยนะผมอยากให้ ภาพยนตร์ทุกเรื่องเนี่ยอยากให้มีแค่ตัวอย่างเดียวพอเอาจริงๆ <laughs> ดูแบบไม่รู้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วประมาณนี้นะครับแหมถ้าแบบมีแมกนีโตมาโผล่มีชาเซเวียมาโผล่ตัวละคร X-Men ตัวอื่นมีจีนเกมีไซคอปมีสตอร์มอะไรอย่างงี้มาแบบ ผมอาจจะให้10 เต็ม 10เลยหรือไม่ต้องจักรวาล X-Men นะเอาจักรวาล MCU ออกมาเนี่ย ถ้ามี Doctor Strange มาโผล่เงี้ยแหมเราเห็นวงแหวนเวทนั้นเราก็นึกว่าจะในตัวอย่างนะเราเห็นวงแหวนไอเวทเราก็นึกว่าจะเห็น Doctor Strange เนาะที่ไหนได้มันก็แค่ พัฒนาว่าไปเอาแหวนมาจากนักเวทคนหนึ่งที่ลงมาใน The Void แค่นั้นน่ะ เราก็นึกว่าจะได้เห็นแหมวองหรือ Doctor Strange มาก็ได้อย่างเงี้ยหรือ MCU มามากกว่านี้ฮักเนี่ยมามากกว่านี้ไหมอย่างเงี้ย ผมก็โอเคนะลืมบอกไปคนนึงเห็นมีแฮปปี้มาโผล่ด้วยตอนต้นเลย เกือบลืมโอเคก็ประมาณนั้นแหละถ้ามีพวกนี้มาโผล่ผมให้10 เต็ม 10เลยผมบอกเลย แต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปผมออกตัวไปก่อนว่าผมคาดหวังมากเกินไป ก็เลยทำให้ผม มีความผิดหวังอยู่เล็กน้อยเดี๋ยวผมคิดว่าจะไปดูพากย์ไทยอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าอยากรู้ว่าพากย์ไทยมันจะยิ่งฮาแค่ไหนนะเพราะว่า โหคงพากย์มันแน่เลยแต่ว่าอันนี้เป็นลง IMAX เนาะมันก็เลยจะเป็น soundtrack เป็นซับไทยนะเสียงต้นฉบับ ก็ ฟินขนาดนี้ละเดี๋ยวไปดูพากย์ไทยซ้ำแล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Are you ready? Fuck yeah, I'm ready. I'm the Wolverine.